ว่าไงครับ
คือว่า เจนคิดว่าเขาน่าจะเอาหนักค่ะเพราะว่าเพื่อนรักเพื่อน love เขามาอยู่ด้วยอะค่ะ
อ๋อเขาน่าจะเอาหนักแล้วคุณรู้ได้ไงว่าเขาเอาหนักอ่ะ
อ๋อเจนไปสัมภาษณ์เขามาแล้ว
อ๋อโอ้โหแม่งถ้าเกิดว่าตะกี้เล่นมาเจนไปสัมผัสมาแล้วนี่คือไปต่อได้นะ คนอื่นขับอ้อมกูก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่แก๊งอะไรอ่ะ แก๊งอะไรอ่ะ นั่งอย่างนี้ไอ้ดำชัวร์
จะรู้ว่าเราควรทำยังไงอะพี่เฮีย
น้ำมาเลยครับ
น้ำมาเลยครับ
คันนี้ใช่ไหมครับที่บินได้
ใช่พี่ น้ำเป็นไงครับเมื่อกี้เดือดไหมนะ
โอ้บอกเลยนะเละ
ครับโอ้เละ ไม่นะสรุปน่าเป็นห่วงหรือว่าน่าเป็นห่วงไหมครับน่าเป็นห่วงไหมสรุป
อ๋อ อย่าใช้คำว่าน่าเป็นห่วงใช้คำว่าเฝ้าระวังแล้ว
แดงแดงแดงแล้วแดงแล้ว
โซนแดงโซนแดงโซนแดง
ก็เอาง่ายๆอ่ะตอนเนี้ย
โซนส้ม
ทั้งสองกรุ๊ปอ่ะ มีตู่อยู่บนหัวทั้งคู่อ่ะ
โอ้โห
ได้ถูกครับถูกต้องงั้นแหละ
ใช่เพราะเมื่อกี้มีผมเอานายกมาแลกกินแล้วคอยนายกยังบอกเลยรีบแลกนะเดี๋ยวผมต้องรีบไปผมต้องไปดูสองผมต้องไปดูคู่นู้น
เยอะ
ไอเกลคิดว่าไงอ่ะ เนี่ยถามเด็กก็ได้ถามหลานก็ได้
เดือดมากเลยนะ
แต่ว่าตะกี้เขาไม่น่ามาเพิ่มเคสเลยเนาะ
เขาไม่ได้เอาอุปกรณ์มาครับนะ
ใช่มาได้เปรียบอยู่นะมาแบบว่าตอนแรกเนี่ยโอ้โหเกือบคืนเลยนะแต่ว่าไม่มีล็อกพิกแล้วก็พอจังหวะ
มันขึ้นรถไม่ได้ใช่ปะ
แขนมันขึ้นรถได้
ช็อตแบบได้เปรียบปุ๊บใส่อะปากขยับมานะช็อตปากขยับ
ได้เปรียบอะเห็นเหมือนได้เปรียบอะ แล้วก็ฝืนพอตำรวจได้ศพตำรวจถอยปุ๊บ MD โดนเลย
ว่าแทง
แต่ก็ดีแล้วคนไม่มีบูโดนชุบได้ใช่ไหมนะ
แต่ยังไม่มีใครหลุดนี่ครับใช่ไหมผมไม่เห็นห้องปรับ
อาจจะปรับทีเดียวหรือเปล่าพี่
มา
น่าจบ story ปะ
ไม่เราตักเตือนไปแล้วเราตักเตือนไปแล้วก่อน
เขาเหมือนติดต่อ
แต่ก็หลุดมาแล้วหลุดมาแล้ว
ไม่เฟี้ยวถ้าพี่หลงไหลแล้วครับเมื่อวานแจกกล้วยซะ
อันนี้คือหลุดอะไรครับนะหลุดกล้วยหรือว่าหลุดอะไรครับ
หลุดอะไรนะ
เป็นหวัดแล้วก็ให้เขานอนไปเถอะให้ท่านเขานอนไปเถอะ อย่าให้เขาตื่นมาเป็นหวัดเลย
โอ้โห
หนัก
เนี่ยหนักเลย
ไม่เป็นไร
อันนี้คือมีหลุด บุปการีแล้วครับนะ
นิดนิดหน่อยหน่อยๆเล็กดงเล็กหน่อย
ขนาดสุด
แบบหลุดแบบหลุดแล้วก็เบรกตัวเองอะนะประมาณนี้ป่ะนะนิดนึงป่ะหลุดปากอย่างเงี้ย
ไม่รู้มีสายข่าวรายงานมา
น้าไม่ได้ยินเองใช่ไหมครับ
ไอ้ดูจากเมื่อกี้มันก็บัฟกันเดือดอยู่
แตกแน่แก๊งขยะโอ้โห
ยังไม่ด่ากันเลยอ่ะ
ผมยืนอยู่โคตรไกลอะนะจากหน้าบ้านนะดูดิค่อยๆไหลมา MD อิงถอยมา ATR วิ่งไล่มาบัฟไล่มาด่า MD แม่งวิ่งหนีไปด่าไปอะพี่ก๊อตเมื่อกี้หนีไปด่าไปหนีไปด่าไป
วิ่งไปปากขยับ
วิ่งไปปากขยับ
ปากขยับไม่หยุดนะแต่ตีนก็วิ่งไม่หยุดเหมือนกัน
อืม
ไอ้ตู้เอาสุดแน่เลยดูทรงแล้วรอบนี้
ใช่เพราะว่าตอนกูโทรไปอ่ะปกติมันจะแบบ มันจะคุมสติอยู่นะแต่ว่าตะกี้ตอนโทรไปเตือนมันมันบอกว่าไงว่าไงว่าไงแบบเหมือนแบบน็อตกำลังจะหลุดแล้วมันก็แบบครับพี่ครับพี่แบบคือหลุดแล้วอ่ะคือไปแล้วอ่ะจริงๆอ่ะ
ไปแล้วใช่ไหม
รอบเนี้ย
น่าจะโดนสะกิด
รอบเนี้ยน่าจะหนักแล้วภายในปีเนี้ยปีหนึ่งปีที่ผ่านมาไอ้ตู้เนี่ยไอสัตว์หนักสุดแล้วอันเนี้ยสำหรับตู้นะสำหรับที่กูประเมินในตู้นะ
ได้หรือเปล่าคะ
ว่าไงครับ
คือว่าเจนคิดว่าเขาน่าจะเอาหนักค่ะเพราะว่าเพื่อนรักเพื่อน love เขามาอยู่ด้วยอะค่ะ
อ๋อเขาน่าจะเอาหนักแล้วคุณรู้ได้ไงว่าเขาเอาหนักอ่ะ
มารับหน่อยดิ
อ๋อเจนไปสัมภาษณ์เขามาแล้ว
อ๋อโอ้โหแม่งถ้าเกิดว่าตะกี้เล่นมาเจนไปสัมผัสมาแล้วนี่คือไปต่อได้นะ
พอดีว่าคุณ
ที่ไหนนะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อตู่
ตู้
คุณบังบอลนะคะ
อ๋อ
โอ้ย
เขาเป็นเพื่อน love กับคุณอาตู้ใช่ไหมคุณบังบอลเขาอยู่ใน story นี้ด้วยค่ะเขาเพิ่งเข้าเสียไม่ได้เมื่อกี้
พอรู้ได้พอรู้ได้
Big Listen
ก็เลยน่าจะเต็มคาราเบลกันไปเลย
เต็มคาราเบลกันไปเลย
ใช้คำว่าเต็มคาราเบล
บางบอล
ต้องใช้ว่าเสียไม่ได้แบบว่ารอบนี้กลับมาแบบโหอยู่นู่นนี่นั่นมาแบบว่ากำลังไปได้สวยกลับมาปุ๊บภาพเดิมเลยเต็มคาราเบลเลยเมื่อกี้เสียไม่ได้ comeback เลย
แต่เหมือนมันจะไอ้นี่นะ
บ้าน
แต่เหมือนมันจะแพ็คแบบให้เกินทะลุไปเลยทีเดียวอะ
สภาบ้านคาเมรอนอยู่ไหมครับ
อ๋อ
ไม่อยู่
ขอส่วนกลางหนึ่งคน
ประสาทแดกแน่กูบอกเลยงานเนี้ย
มาอ๋อมาไปไหนเนี่ย
ว่า
พี่โลอยู่ไหนอะ
อยู่สภา
ไอ้มัดอยู่ต่อป่ะโกกูจะปรับวอยมัน
คุณนักข่าวเหงาไหมครับ
มันหายไปไหนไม่รู้ดิพี่
ค่ะไม่เหงาค่ะไม่เหงา
โกพิมพ์นักฉันถามมาเดี๋ยวใครอยู่ต่อพี่ปรับ
ถ้าเหงาบอกนะครับเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนครับ
อะไรนะไอ้วัน
ไอ้มัดหาย
ไม่ผมบอกโกครับนะ
หน้าคันนี้มันสามารถนั่งอย่างนี้ได้ป่ะครับล่วงไหมนะนะลองเคลื่อนที่หน่อย
ไม่คันน้าบินได้กูว่านะ
ลุงสตอนตายไหมน่ะ
ไอ้ก๊อฟเป็นไรบ้างวะก๊อฟ
แฮร์รี่พอตเตอร์ผมเห็นแล้วนะบินผ่านไอ้จกแคปอะผมก็นึกว่าใคร
ใช่ตอนไฟแรกค่ะทุกคนแบบแตกตื่นมากเลยค่ะเจนจำได้ว่าเป็นเสียงคุณแรปคนแรกเลยบอกเฮ้ยนั่นรถใครรถใครบินรถใครบินได้มึงเห็นเหมือนกูไหม
ผมเห็นที่วัดโซนอะคันเนี้ยผมก็ขับไปเหอะผมนึกว่ามันเพื่อนผมอยู่
section เต็ม พี่ section เต็ม
นึกว่ารถแบบรถบัสอะไรอย่างเงี้ย
แฮร์รี่พอตเตอร์
งานเนี้ยมีซึมโก
ซึมโก
ใช่เราควบคุมได้เท่าที่เราทำแล้วสุดท้ายพอเขาแบบ
ยัง
และเขาได้รับผลกระทบเขาก็จะเริ่มเรียนรู้เอาเอง
ตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัวหรอกครับเดี๋ยวตอนจบเนี่ย
ใช่
เต็มคาราเบลแน่นอน
ตอนจบแม่งนั่งงอมงอม
นาก็จะเหนื่อยตามเคยตอนจบ
ปวดแน่ละนะ
ดีเลยป่ะคะนั้น
ชอบทำให้น้าปวดอย่างอื่นวะ น้าปวดอย่างเดียวก็พอแล้ว ชอบไปทำให้น้าปวดหัวพวกนี้
เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งเตะนักข่าวนักข่าวเขาน่ารักนะเว้ย งานเนี้ยมีคาราเมลคุณนักข่าวทำข่าวอยู่เหรอครับคุณนักข่าว
ใช่ค่ะ
ทำข่าวออนไลน์เหรอ
อะไรนะคะ
ทำข่าวออนไลน์อะครับ
อ๋อ เปล่าค่ะ ก็ ติดตามคู่นี้ไปด้วย แล้วก็กำลังทำข่าวที่เพิ่งจบไปเนี่ยค่ะ คู่คุณดูไว้เนี่ยค่ะ
เช ด
ทำไปพร้อมกันสองอัน
ความสามารถคุณสูงมากเลยนะ
อ๋อไม่สูงค่ะ บางทีก็งงมีงงงอะค่ะ เดี๋ยวนี้เจนเริ่มปรับตัวแล้วค่ะ เจนใช้วิธีการใหม่
ไหนลองว่ามา
ก็คือว่าเจนอย่างเจนไปตามคู่คุณดูไว้ใช่ไหมคะ เจนก็ตามไปแล้วพอเขากำลังอุ้มอยู่ เจนก็ลงเสียงไปด้วยแล้วก็ตัดไปด้วยในระหว่างนั้นเลยอ่ะ
โอ้โห
มันจะได้ไวๆอะไรแบบเนี้ย
นี่คุณใช้คอมกี่เครื่องครับ
คอมเครื่องเดียวค่ะ
แต่สุดท้ายแล้ว Intel ทำให้คุณทำได้หลายงาน multitasking ถูกไหมครับ
<laughs> แต่ใช้หลายจอครับ
น้ามาอีกแล้วเหรอนี่เขาจ้างน้าอีกแล้ว
เอาอ๋อเออว่ะเฮีย
<laughs>
ไม่เป็นไรลูกค้าประจำ
อันนี้ คุณศิลาคุณขายของหรือเปล่าคะเนี่ย
มันดีจริงๆครับคุณหรือว่าคุณ
<laughs>
ก็ใช้ Intel ใช่ไหมล่ะ
เจนก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เจนใช้อย่างเดียวเลยเจนไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร
อ๋อปกติแฟนจัดการให้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับใช่
ดีครับดีดีดีสนับสนุนในการทำงานสู้ๆนะครับ
ขอบคุณครับ
เฮียอ้วนทำอะไรอ่ะ
ครับนะผมนั่งกินข้าวครับ เมียทำกับข้าวมาให้กินครับ
เมียทำอะไรอ่ะ
ขนมปังไข่ดาวครับ
ขนมปังไข่
แล้วก็มี เป็ด MK เหลือ
อาหารเช้าเหรออ้วน
อาหารเย็นนี่แหละเพิ่งได้กิน ตีอยู่ได้กินไม่กี่คำเอง ต้องซัดต่อละ
ฮัลโหล ไม่ได้ทำอะไรหนูกับดุงนะ ร้องอะไรอ่ะ ร้องอะไร แล้วหนูอยู่พาว แต่หนูอยู่กับลุงหนูบ้านเรียนชีนะ ก็ได้เดี๋ยวบอกลุงโดน ไปที่พาวนะ ลุงพาหนูไปพาวหน่อยดีนะ เฮ้ยเดี๋ยวหนูเก็บลุงพาวอะ
อยากได้คอมแล้ววะ
โอ้ยทำไมมึงรวยจังวะอ้วน
โอ้ซ่อมอยู่หลายเดือนแล้วนะ รอจริงๆก็ซ่อมเสร็จแล้วเราจะรอ4090อยู่
รวยจัง
โอ้ยไม่รวยหรอกนะ
ไฮโซอ้วน อ้วนดูแลนักข่าวด้วยนะ ของดีวอซิตี้เลยนะบอกไว้ก่อน
<laughs> ของดีจริง
ใครโพสแซะอะไรกัน นี่เป็นไงเชี่ยวชาญเขาขับกันอย่างนี้เกลเข้าใจปะ
คนยังจกแคมป์เยอะอยู่เลย
อืมจริง